ในทุกข์บิดลง บิดลงทรงรัง ไหนโศกซึ้ง ถึงตัวเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เห็นบอกไม่รู้ <laughs> บอก จะปลูกเดือนหอเผื่อจะรอขันหมากพี่ชายขอโทษนะคะต้องมาต่อข้างในค่ะ เพราะว่ามัน อืม มาทานอาหารกันต่อ อืม อากาศมัน นะคะนะคะคุณ คุณขาสวัสดีค่ะคุณพี่ระไม คุณระไมค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะเผอิญ เอ่อ stream ตรงตรงระเบียงแล้วมันเครื่องมันร้อนนะคะ ก็เลยมาต่อข้างใน <laughs> มานั่งต่อ <laughs> มาทานมึงมาทานคุณกันค่ะนี่ค่ะ เขาชื่อว่ามันนะมันจะไม่สุภาพเนี่ยเรียกเขาว่าคุณมาทานคุณกันค่ะ ชอบมากเลยค่ะร้านนี้ ข้าวต้มอร่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะ <laughs> เผอิญเดือนนี้เป็นเดือนเกิดพอดีเลยค่ะ เดือนสิงหาคม ขอบคุณนะคะกำลังใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทานคุณกันค่ะนี่ค่ะ รับประทานคุณด้วยกันนะคะ ชอบทานเพราะมันข้าวต้มหวานดีอ่ะ ไม่ต้องมานั่งต้มเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณรัวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาต่อข้างในนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก หวาน นี่ค่ะ ลูกสาว ทานแม่ ชอบเหรอ สวัสดีค่ะ คุณวันทิพย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่พี่ยูเขาขีดเส้น แดงค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ ไม่เข้าใจ <chuckles> ปกติไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรค่ะ อ๋อ นี่ไม่ได้ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ก็เยอะแล้วนะคะ <chuckles> มาให้เห็นหน้าก็ดีใจแล้วค่ะ อ๋อเหรอคะ เขาดูยังไงไม่เข้าไม่เข้าใจ อ๋อเขาบอกพอแค่นี้เหรอคะ เขาบอกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เหรอคะ <chuckles> พี่ยูนี่ <chuckles> อีกไม่นานก็ข้ามสีทันดรแล้วล่ะค่ะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เหลือนิดเดียว <chuckles> เพราะปีนี้ตั้งใจทำอ่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ทำเลย <chuckles> ขอบคุณนะคะ คุณพิยาไมย